เปิดสวิตช์หมุนมาด้าน ซ้ายมือนะครับอ่ามีไฟเขียวนะครับมีไฟเขียวขึ้น
สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์
วันนี้เราจะมาลองเครื่องเครื่อง F อย่างนะครับ
F สี่ ครับ
เครื่อง F สี่ นะครับ F สี่ คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ เครื่อง F สี่ คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยตอนนี้เราจะมาชั่งโลนะครับชั่งกิโลอ้อยนะครับว่า อ้อยหนึ่งกิโลถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องที่ของร้านผมนะครับมันมันจะได้เท่าไหร่นะครับ
อ้าวหนึ่งกิโลเป๊ะ
อันนี้หนึ่งกิโลนะครับ อ่าหนึ่งกิโลเดี๋ยววันนี้มีพระเอกมาสาธิตให้
เอฟ ซี อีกแล้วครับ เอฟ ซี อีกแล้ว
เครื่องสำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง คั้นน้ำอ้อย เป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นแบบไฟฟ้าเป็นเครื่อง F สี่ นะครับใช้ไฟฟ้า วิธีการนะครับวิธีการก็ เปิดสวิตช์หมุนมาด้าน ซ้ายมือนะครับอ่ามีไฟเขียวนะครับมีไฟเขียวขึ้น
อ๋อ แล้วก็
แล้วอ้อยของเราก็เอาเข้าไปข้างหน้าเลยนะครับ คือรุ่นนี้ไม่ต้องผ่านะ ไม่ต้องผ่านะครับ นี่นะครับโอ้โห ยุยครับ โอ้โห สุดยอดครับ ผมว่ามันแห้งเลยนะครับเนี่ย
ที่เป็นแต่แข็ง ที่เป็นแต่แข็งแท้ มันจะขาดอะไรสะดวกเลย
คือ คือรอบเดียวนะครับไม่เหมือนกับเครื่องซี เครื่องที่อยู่บ้านนะครับมันมันจะเครื่องนั้นนะถ้าสองรอบมันก็ ก็ได้ แต่ตัวนี้คือแห้งเลยนะครับ โอ้
แห้งเลย
โอ้
เอามือใส่ มุนเลย
แรงมากๆเลย ดูนะครับโอ้โห เสร็จแล้วนะครับหนึ่งกิโล เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะได้ประมาณกี่ขวดนะครับของผมทำได้สองร้อยห้าสิบ ซีซี ได้สองขวดกับอีกนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ จะได้กี่ขวดนะครับ เดี๋ยวให้ ให้พี่เพื่อน ทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลินดูกันนะครับ
เอาทุกเม็ดครับเอาทุกหยด ไม่เสีย ทุกหยดมีค่า
คือคลิปนี้ ก็ไม่อยากให้ไม่อยากได้ตัดต่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มัน เราจะได้เห็นเห็นกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวครับ ใจเย็นครับอ่า
ถ่ายเบื้องหน้าคุณลิ้นน้ำเนี่ยเด้อ
โอเค
เพื่อมีผู้สาวสนใจ
โอ้สีน้ำอ้อยนะครับได้หนึ่งขวดแล้วครับ ได้สองขวดนะครับ
สองขวดครึ่ง
สองขวด กับเกินครึ่งนะครับอ่า ดูนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า เครื่องของผมนะครับก็คือ ขวดมันจะเป็นขวดสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ
เอาข้างมันกับขวดมัน เอาข้างมันกับขวด
แต่ขวดนี้คือขวด สองร้อยยี่สิบ ซีซีนะครับ
มีข้างมันตัวนี้
ก็ เครื่องคั้นน้ำตัวนั้น มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่แต่เครื่องไฟฟ้าตัวนี้ผมว่า เหมาะแก่การลงทุนนะครับเหมาะแก่การลงทุนเป็นอย่างมาก นะครับ
ครับผู้ใด อยู่ไกลแถวนี้ก็มาอุดหนุนได้เนาะครับเนาะ น้ำอ้อยคั้นสดบ้านโคกสูง ตำบลโคกสูงอำเภอป่าปากเฮาเนาะครับ มันบ่มีแต่น้ำอ้อยเนาะครับตรงนี้มีปลาหมึกอาหารทะเลแช่แข็งมี ปลาหมึกแช่แข็งปลาทูพวกนี้ก็มีทุกอย่างเนาะครับเนาะ
มีทุกอย่างนะครับ พี่ของเพื่อนลงตลาดนัดมื้อใดนะครับอยู่ไสเนี่ยครับ
ลงตลาดนัดบ้านสีทน
บ้านสีโทนมื้อมื้อใด
บ้านสีทนบ้านนกหอบ้านสีทนวันวันพฤหัสกับวัน
ไล่มาเลยครับ
วันพฤหัสกับวันอาทิตย์บ้านนกหอวันอังคารกับวันเสาร์
อืม อืม
ส่วนบ้านโคกสูงคือบ้านบ้านตัวเองครับลงวันจันทร์กับวันศุกร์ครับผม
หกมือพอดีหยุดหนึ่งวัน
อ๋อ โอเค
ครับผมหยุดหนึ่งวันครับผม
หยุดวันพุธ
อืม
หยุดวันพุธ
อ๋อ
หนึ่งวัน
โอเคนะครับ
วันพุธ
จังใดก็
ใครอยากกินก็มาซื้อหน้าร้านได้ด้วยครับ
ฝากฝากร้านเพื่อนนะครับบ้านเพื่อนอยู่บ้านโคกสูงนะครับ ตำบลโคกสูงอำเภอปราปากจังหวัดนครพนมนะครับ
อืม
สำหรับวันนี้ช่องของเราก็ ให้ความรู้แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไม่ยังอันนี้
อันนี้เป็นอะไรมันนี่มันอยู่ในนี่